สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาทบทวนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับทั้งสองบทย่อยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของแรงลัพธ์นะครับ แล้วก็แรงเสียดทานนะครับ ทีนี้ครับทบทวนนิดนึงเนาะเราเรียนไปแล้วแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับในแนวเดียวกันและมีผลทำให้วัตถุนะครับมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงตามการเคลื่อนที่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับว่ามีทิศทางเดียวกันหรือไม่ ถ้ามีทิศทางเดียวกันหลายๆแรงรวมกันและมีทิศทางเดียวกันนั่นคือเอาแรงมาบวกกัน แต่ถ้าเกิดว่า วัตถุนะครับมีแรงหรือว่ามีคนนะครับมากระทำต่อวัตถุชนิดนี้เนี่ยซึ่งมีแรงที่ทิศทางในการเคลื่อนที่เนี่ยตรงข้ามกันนะครับเราก็จะเอามาลบกันนะครับผลของแรงที่เกิดขึ้นนะครับจะมีได้สามกรณีนะครับก็คือหนึ่งก็คือสองแรงขึ้นไปนะครับมากระทำต่อวัตถุที่มีทิศทางเดียวกันนะครับเราก็จะเอามาบวกกันนะครับซึ่งก็จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มาทำต่อวัตถุนะครับแบบนี้นะครับ สอง สองคนนี้มีการมีทิศทางในการออกแรงนะครับมีทิศทางเดียวกันนะครับแล้วเราก็จะเอามา เอาแรงเนี่ยมาบวกกันนะครับอันที่สองครับแรงมีทิศทางตรงข้ามกันซึ่งสองแรงนี้เนี่ยนะครับมีขนาดไม่เท่ากันบางคนคนเสื้อเหลืองเนี่ยออกแรงมากกว่าเสื้อม่วงดังนั้นเนี่ยเมื่อหักลบไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเพราะว่าแรงมันมีทิศทางตรงข้ามกันนะครับลบเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางทิศทางเดียวกับที่เสื้อเหลืองนะครับเป็นคนออกแรงเพราะว่าเสื้อเหลืองออกแรงมากกว่าเสื้อม่วงนะครับก็คือเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา และอย่างที่สามครับก็คือสองแรงมีขนาดเท่ากันวัตถุก็จะอยู่นิ่งนะครับไม่เคลื่อนที่เนื่องจากว่าแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดนะครับในการหาแรงลัพธ์นะครับนั่นก็คือเครื่องนะครับ ชั่งสปริงแบบแขวนนะครับซึ่งอันนี้เราเคยเจอหน้าตามาแล้วนะครับในตอนป .สี่ นะครับเรื่องของแรงถ่วงโลกนะครับซึ่ง แรงเนี่ยมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติกับเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ที่ทำการศึกษาแล้วก็ค้นพบทฤษฎีเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับประโยชน์ของแรงลัพธ์นะครับอันแรกทางคมนาคมในสมัยก่อนก็คือใช้วัวนะครับออกแรงลากเกวียนนะครับหลายๆแรงนะครับวัวหลายๆตัวก็คือหมายความว่าหลายๆแรงนั่นเองนะครับช่วยทำให้สามารถเกวียนนะครับลากไปมาได้นะครับอันที่สองคือนะครับ กระถางแขวนนะครับเช่นมีเส้นลวดสามเส้นนะครับช่วยกระถางเอาไว้ทำให้เกิดความสมดุลนะครับเราจะเจอบ่อยนะครับนั่นคือกระถางของกล้วยไม้นั่นเองทีนี้ด้านที่สองครับก็คือแรงเสียดทานนะครับที่เราเรียนแล้วนะครับลักษณะของแรงเสียดทานคือยังไงนะครับแรงเสียดทานคือแรงที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะครับสองชนิดนะครับซึ่งจะเป็นแรงที่มีทิศทางต้านการเคลื่อนที่นะครับของวัตถุนะครับเช่นหมายความว่าถ้ารถเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าแรงเสียดทานจะต้องเคลื่อนที่นะครับสวนทางกับการเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้านะครับ เช่นนะครับอย่างคนนี้จักรยานนะครับคนมีเด็กคนชายคนหนึ่งนะครับขี่จักรยานอยู่ซึ่งเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้านะครับแรงเสียดทานก็จะมีทางสวนทางการเคลื่อนที่นะครับถ้าแรงเสียดทานมีค่ามากรถจักรยานคันนี้จะเคลื่อนที่ไปได้น้อยหรือไม่เคลื่อนที่เลย แต่ถ้าเกิดว่าแรงเสียดทานมีค่าน้อย รถจะสามารถเคลื่อนที่นะครับไปได้ง่ายและก็เร็วมากยิ่งขึ้นยิ่งมีค่าน้อยยิ่งเร็วนะครับนี้เป็นต้นนะครับก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้แสดงว่าเห็นไหมครับจากลูกศรนะทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมันมีลูกศรซึ่งยาวกว่าแรงเสียดทานมันจึงทำให้จักรยานเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับลักษณะของแรงเสียดทานนะครับแบ่งออกเป็นนะครับสองลักษณะนะครับลักษณะแรกเลยนะครับก็คือถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่งนะครับบนพื้นผิวชนิดหนึ่งเนาะซึ่งแรงเสียดทานนะครับจะมีผลนะครับทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ยากนะครับเช่นผู้ชายคนนี้กำลัง ออกแรงดันตู้เย็นซึ่งตู้เย็นออกแรงซึ่งตู้เย็นเคลื่อนที่ได้ยากมากเพราะว่าตู้เย็นตู้เย็นมีแรงเสียดทานระหว่างตู้พื้นด้านล่างตู้เย็นกับพื้น มีแรงเสียดทานระหว่างตู้เย็นกับพื้นค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่สองครับก็คือการออกแรงที่วัตถุเนี่ยครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ แรงเสียดทานจะมีผลทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับจนทำให้ถึงขั้นหยุดการเคลื่อนที่ได้นะครับเช่นลูกบอลนะครับที่เด็กผู้ชายคนนี้เตะเข้าโกลนั่นเองปัจจัยนะครับที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะครับนั่นก็คือน้ำหนักของ น้ำหนักและก็แรงกดของวัตถุนะครับซึ่งถ้าเกิดแรงกดของวัตถุมีน้อยแรงเสียดทานน้อยวัตถุเคลื่อนที่ไปได้เร็วถ้าแรงกดของวัตถุมีค่ามากแรงเสียดทานมากวัตถุก็เคลื่อนที่ไปได้ช้านะครับแบบนี้ นะครับจะเห็นได้ว่าแรงกดน้อยเคลื่อนที่ได้เร็วแรงกดมากเคลื่อนที่ได้ช้านะครับเพราะว่ายิ่งกดไปที่พื้นมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเหมือนมันยิ่งสัมผัสมากได้มากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ทำให้แรงเสียดทานเนี่ย เกิดระหว่างพื้นผิวกับวัสดุเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้มากการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ได้ช้าอย่างที่สองครับชนิดของพื้นผิวสัมผัสนะครับพื้นผิวเรียบนะครับกับพื้นผิวไม่เรียบเนาะแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเรากลิ้งยางนะครับพื้นผิวเรียบก็จะเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าพื้นผิวไม่เรียบหรือว่าขรุขระนะครับเนื่องจากว่าพื้นผิวเรียบจะเกิดแรงเสียดทานเนี่ยครับที่ค่อนข้างน้อยนะครับกับวัสดุที่อยู่บนพื้นนะครับส่วนพื้นผิวที่ไม่เรียบหรือว่าขรุขระเนี่ยจะเกิดแรงเสียดทานที่ค่อนข้างมากทำให้เคลื่อนที่ได้ช้านะครับผลของแรงเสียดทานครับผลดีนะครับผลดีของแรงเสียดทานคืออะไร นะครับหนึ่งเลยเจอบ่อยๆมาก เกิดขึ้นนะครับระหว่างพื้นรองเท้านะครับกับพื้นถนนหรือว่าพื้นธรรมดาที่เราทำการเดินนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นหกล้มนะครับเนื่องจากว่ามันรองเท้าถ้าเกิดเราหงายขึ้นมาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นลวดลายลายเส้นนะครับถ้าเปรียบเสมือนเป็นยางก็เป็นดอกยางเนาะนี่ก็จะเป็นดอกรองเท้านะครับที่แบบว่ามีลวดลายค่อนข้างเยอะเนาะเพื่อเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับของรองเท้ากับพื้นทำให้เราไม่ลื่นนะครับ อย่างที่สองครับแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้เราเนี่ยนะครับถือของได้นะครับไม่ลื่นแล้วก็ไม่หล่นจากมือนะครับเพราะว่ามันจะมีแรงกดลงไปที่มือเรานะครับทำให้แบบว่า วัตถุที่เราทำการถือเนี่ยมันหล่นจากมือเราได้ยากนะครับหรือว่าก็ไม่ลื่นนะครับ แรงเสียดทานนะครับที่เกิดขึ้นกับล้อต่างๆนะครับจะทำให้ล้อกับถนนเนี่ยยึด ติดได้ดีนะครับและทำให้มันวิ่งได้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ผลเสียครับ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับพื้นรองเท้านะครับจะทำให้นะครับสึกกร่อนได้นะครับเมื่อใช้ไปนานๆจะทำให้มันมันมันเรียบนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถลื่นได้ง่ายนะครับ ผลของการเกิดแรงเสียดทานนะครับที่เกิดขึ้นทำให้พื้นรองเท้าเราสึกหรอได้ง่าย อันที่สองครับแรงเสียดทานนะครับอาจจะทำให้การเคลื่อนย้ายของวัตถุนะครับหรือว่าสิ่งของบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากนะครับหรือว่าจะต้องออกแรงค่อนข้างมากนะครับซึ่งเราก็จะมีวิธีการหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้วัตถุเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับเช่นหนึ่งเลยนะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีล้อนะครับในการเคลื่อนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเข็นหรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับที่มีล้อนะครับหรือจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เราซื้อแบบว่ามีล้อทำให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายตำแหน่งเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายหรืออาจจะเป็นบอกว่า ใช้ไม้ถูใช้ พรมเช็ดเท้านะครับมาทำการรองนะครับด้านล่างนะครับ ของ ตู้เสื้อผ้าก็ได้ในเวลาทำการย้ายตู้เสื้อผ้านะครับที่ถ้าเกิดเป็นพื้นเรียบนะครับเอาพรมเช็ดเท้าเนี่ยมารองไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าการลากหรือว่าดันไปธรรมดาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวตัวผ้าหรือว่าพรมเช็ดเท้าเนี่ยเป็นตัวช่วย ลดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างตู้เสื้อผ้ากับพื้นนะครับ อ่าดอก ดอกยางของล้อรถนะครับก็ถ้าเกิดใช้เวลาเป็นใช้ใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับแรงเสียดทานก็จะมีผลทำให้ ดอกยางของล้อเนี่ยเกิดการสึกได้นะครับสึกกร่อนได้หรือว่าเกิดการสึกได้นะครับ แรงเสียดทานทำให้เกิดนะครับการสึกของดอกยางรถดอกยางล้อรถต่างๆเมื่อใช้เวลานานๆได้นะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้แบบว่า ถ้าเกิดว่าดอกยางสึกเนี่ย การยึดเกาะกับถนนเนี่ยของรถกับถนนเนี่ยมันก็จะมีค่ามันก็จะทำได้ค่อนข้างน้อยซึ่งจะมีผลทำให้เราขับรถหลุดถนนได้ค่อนข้างง่ายนะครับเวลาที่ฝนตกเนาะประโยชน์ของแรงเสียดทานครับตัวอย่างนะครับของการลดแรงเสียดทานนะครับก็คือการสร้างถนนนะครับจะต้องออกแบบนะครับที่ทำให้ก็ต้องออกแบบนะครับแล้วก็เลือกใช้วัสดุที่นำมาสร้างถนนให้เหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างถนนด้วยผิวไม่เรียบรถก็จะเคลื่อนที่ได้ยากนะครับ อันที่สอง อันที่สองครับการเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่หรือวัตถุที่มีน้ำหนักมากอาจจะต้องใช้รถเข็นนะครับในการเคลื่อนย้ายวัตถุได้นะครับเพื่อให้เบาแรงแล้วก็เป็นการลดแรงเสียดทานนะครับอันที่สามครับใช้น้ำมันหล่อลื่นหยอดนะครับที่เครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่มีการฝืดเคืองนะครับหรือว่ามีการแบบว่ามันหมุนได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อช่วยทำให้เครื่องจักรเนี่ยทำงานได้สะดวกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใส่หยอดน้ำมันหล่อลื่นลงไปเนี่ยก็จะทำให้ อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ง่ายกว่าปกตินะครับง่ายกว่าเดิมนะครับ การเพิ่มแรงเสียดทานครับ ก็คือเป็นตัวอย่างแรกนะครับก็คือการออกแบบดอกยางนะครับแล้วก็ลายที่ล้อรถนะครับเพื่อทำให้ ล้อรถเนี่ยมันยึดเกาะกับถนนเนี่ยได้ดีแล้วก็วิ่งได้ง่ายนะครับไม่ลื่นไถลนะครับ อันที่สองออกแบบรองเท้ากีฬานะครับถ้าอย่างนี้ก็คือรองเท้าสตั๊ดในเวลาที่ นักฟุตบอลวิ่งนะครับบนสนามหญ้านะครับถ้าเกิดวิ่งด้วยรองเท้าผ้าใบธรรมดาแน่นอนครับว่าลื่นหกล้มแน่ๆนะครับเพราะว่ารองเท้ามันไม่ยึดเกาะยึดเกาะสนามแต่ถ้าเกิดเป็นรองเท้าแบบนี้เนี่ยมันจะมีตะปุ่มตะป่ำด้านล่างนะครับมันสามารถวิ่งได้ดีนะครับแล้วก็ยึดเกาะกับสนามหญ้าได้ค่อนข้างดีเลยนะครับช่วยป้องกันการลื่นล้มขณะวิ่งด้วย อันที่สามครับการใช้เบรกรถจักรยานนะครับก็ช่วยชะลอความเร็วนะครับหรือว่าหยุดการเคลื่อนที่ได้อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะครับให้กับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราใช้ในชีวิตประจำวันโอเคครับนักเรียนครับเราทบทวนเราทบทวนเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันอีกประมาณไม่กี่หน้านะครับแล้วก็เป็นแบบทดสอบนะครับท้ายบทของเรื่องนี้นะครับซึ่งมีอยู่ยี่สิบข้อนะครับให้นักเรียนทำเองไปดูเลยครับ นะครับนักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัดกันหน้าแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือหน้าที่หกสิบเอ็ดนะครับ ให้นักเรียนนะครับดูนะครับข้อที่ห้าเนาะพิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วก็ตอบคำถามนะครับ อินทดลองลากกล่องหนึ่งใบนะครับบนพื้นผิวลักษณะต่างๆด้วยเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนและก็อ่านค่าขนาดของแรงนะครับเมื่อกล่องเนี่ยได้เคลื่อนที่ดังนี้นะครับตารางเนาะ ลักษณะของพื้นผิวขรุขระหญ้าและก็หินอ่อนนะครับแรงที่ต้องใช้นะครับขนาดของแรงที่ต้องใช้ในการลาก ลากนะครับ ก็คือผิวขรุขระใช้ขนาดของแรงเนี่ยครับตั้งสิบนิวตันนะครับพื้นหญ้าแปดแล้วก็หินอ่อนเจ็ดนิวตันนะครับคำถามข้อแรกก็ถามว่าการออกแรงกล่องบนพื้นผิวชนิดใดนะครับเกิดแรงเสียดทานมากที่สุดนะครับสังเกตจากอะไร นะครับ การออกแรงที่พื้นผิวชนิดใดมากสุดครับที่เกิดแรงเสียดทานเนี่ยมากที่สุดครับถูกต้องนะครับนั่นก็คือพื้นปูนนั่นเองนะครับเพราะว่าพื้นปูนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้จากนะครับว่ามี แรงที่ใช้ในการลากเนี่ยมากที่สุดแสดงว่าแรงต้านในการเคลื่อนที่เนี่ยครับหรือแรงเสียดทานเนี่ยครับก็ต้องมีค่ามากที่สุดเหมือนกันนะครับ ข้อที่สองครับการลากกล่องนะครับบนพื้นผิวชนิดใดนะครับจะเกิดแรงเสียดทานที่น้อยที่สุดครับแน่นอนครับว่าต้องเป็นหินอะไรครับหินอ่อนเพราะว่านะครับสังเกตจากแรงนะครับขนาดของแรงที่ใช้ในการลากเนี่ยครับมีค่าน้อยนะครับแสดงว่าแรงเสียดทานก็มีค่าน้อยเช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่หกครับ ให้ดูภาพนะครับ แล้วก็เขียนแผนภาพนะครับ แสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ ดูภาพนะครับคนผู้ชายคนนี้นะครับ เคลื่อนจะต้องการนะครับ เคลื่อนที่กล่องนะครับ ไปทางด้านด้านหน้าของเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการวาดรูปนะครับ วาดภาพก็คือแบบนี้นะครับนักเรียนจำลองนะครับ เป็นพื้นแล้วก็เปรียบเสมือนนะครับ ว่ากล่องที่เขาทำการ รากนะครับ ก็คือวางอยู่บนพื้นธรรมดานะครับ ทีนี้ครับ แรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ มีทิศทางไปทางด้านด้านหน้านะครับ นี่ก็คือแรง กระทำนะครับ ต่อวัตถุ แน่นอนครับว่าเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า แรงที่มีทิศทางส่วนทางกันก็คือแรงอะไรครับ แรงเสียดทาน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันนี้ครับเหมือนกันเลย เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้านะครับ นี่อันนี้ก็คืออะไรแรงนะครับ ที่กระทำต่อวัตถุ ส่วนแรงเสียดทานครับก็ต้องมีทิศทางส่วนทางการเคลื่อนที่นะครับ แรงเสียด ทานอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะไม่ได้ยากอะไรนะครับถัดมาก็คือหน้าที่หกสิบสองนะครับ ข้อที่เจ็ดเนาะคุณอาขับรถออกจากบ้านด้วยความเร็วสูงในขณะนั้นเองนะครับ ฝนก็ตกลงมา และก็ตกหนักอย่างต่อเนื่องจนมีน้ำนะครับ เอ่อนองบนพื้นถนนเนี่ย เยอะไปหมดเลย แต่คุณอาก็ยังคงขับรถด้วยความเร็วเช่นเดิมนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ เพราะเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของรถยนต์นะครับ แล้วก็มั่นใจในความชำนาญเส้นทางของตนเองนะครับ ไม่ดีเลยนะครับนักเรียนนะ ถ้าเกิดฝนตกนะครับ เราก็ต้องควรชะลอรถนะครับคำถามข้อแรกเขาถามว่า ถ้าคุณอายังขับรถด้วยความเร็วเช่นเดิมไปตลอดทั้งตลอดเส้นทางที่มีฝนตกหนักอาจเกิดผลอย่างไร เพราะเหตุใดนะครับ อาจจะตอบได้ว่าคุณอาจะเกิดเป็นยังไงครับ อาจจะเกิดประสบอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะว่าถนนที่เปียกน้ำเนี่ยมันจะทำให้ช่วยลดแรงเสียดทานนะครับ ของพื้นถนนกับล้อได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ล้อหรือว่ายางรถยนต์เนี่ยนะครับมายึดเกาะกับผิวรถยนต์ อาจจะทำให้เบรกไม่อยู่ได้นะครับ ข้อที่สองครับ คุณอาควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและรถก็ต้องขับรถช้าๆนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการจอดรถก่อนนะครับ ให้ฝนมันซากว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วค่อยขับต่อนะครับ ทีนี้ไปดูข้อที่แปดครับ พิจารณาการทดลองที่กำหนดให้แล้วก็ตอบคำถามนะครับ บอยทำการทดลองเรื่องแรงเสียดทานนะครับ โดยการปล่อยลูกปิงปองให้กลิ้งไปตามพื้นเอียงนะครับ แล้วก็กลิ้งไปตามพื้นราบดังภาพนะครับ คำถามข้อแรกก็ถามว่าถ้าบนพื้นเอียงและก็พื้นราบไม่มีแรงเสียดทานเลย ลูกปิงปองจะเคลื่อนที่อย่างไรครับคำถามคำตอบก็คือ ลูกปิงปองก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับไม่มีที่ที่สิ้นสุดเลยถ้าเกิดไม่มีแรงเสียดทานนะครับก็หมายความว่าไม่มีใครมาต้านมันมันก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆของมันนะครับไม่มีทางหยุดแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นคือหมายความว่าแรงเสียดทานมีค่ามากกว่าแรงที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับข้อที่สองครับจากข้อที่หนึ่งถ้าลูกปิงปองกลิ้งบนพื้นราบที่มีผิวขรุขระลูกปิงปองจะเคลื่อนที่อย่างไรนะครับแน่นอนครับว่าต้องเคลื่อนที่ช้ากว่าข้อที่หนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นผิวมันขรุขระทำให้มีแรงเสียดทานมากนะครับจะกลิ้งได้ช้าลงเรื่อยๆแล้วก็หยุดนิ่งนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดนะครับหน้าถัดไปนะครับให้นักเรียนนะครับเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบสี่จนถึงหกสิบเจ็ดนะครับ นะฮะให้ทำนะครับหกสิบสี่นะครับเป็นข้อกานะครับข้อกา หน้านะครับหกสิบสี่นะครับถึงหกสิบเจ็ดนะครับ มี ยี่สิบข้อนะครับทำนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับทั้งงานเก่านะครับตั้งแต่แรกๆเลยของคลิปแรกจนถึงปัจจุบันนะครับของคลิปนี้นะครับให้ส่งใน คิว อาร์ Code ที่ครูจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับบริเวณใต้คลิปนี้นะครับหลังจากที่ครูโพสต์ลงไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ ถ่ายรูปงานทั้งหมดเลยนะครับซึ่งครูจะมีตารางไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับว่าในสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยการบ้านหรือว่าแบบฝึกหัดทำหน้าไหนบ้างให้เรียนถ่ายหน้านั้นทั้งหมดนะครับของนักเรียนนะครับแล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ ที่ครูขึ้นไว้ให้นะครับเป็น คิว อาร์ Code สแกนแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับตลอดเวลานะครับ และครูจะตรวจเช็คให้นะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ